ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็ จะมาติดตั้งตัวกรองน้ำประปาก่อนเข้าแท้งนะครับ อย่างแรกเราก็เจาะผนังก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะวัดว่าตัวเครื่องกรองมันยาวประมาณไหน เราจะได้วัด ตัวท่อแล้วเราจะได้ตัดถูกนะครับ เราติดแล้วก็ ใส่ตัวเกลียวเข้าไปกับตัวหัว ตัวกรองก่อนเลยนะครับ เอาให้แน่นนะครับ จากนั้นเราได้ระดับเราก็ตัดท่อเลย แล้วเราก็ต่อใส่กาวนะครับ แล้วเราก็ ต่อท่อมาแล้วก็วัด แล้วก็ใช้ ตัวค้อนยางตอกลงไปนะครับ อุปกรณ์ข้อต่อก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีตัวข้อต่องอนะครับ ตัวเกลียวสองทางนะครับ ตัวเกลียว แล้วก็ท่อ PVC เพิ่มนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินท่อได้ จากนั้นเราก็ เสียบเข้าไปนะครับ อาจจะเสียบยากนิดนึง ก็ใช้ค้อนยางเอานะครับ อันนี้คือภาพก่อนติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นหลังติดตั้งเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ พอเสร็จปั๊บเราก็เปิดน้ำ เข้าไป ดูว่ามันใช้งานได้ไหมรั่วไหมนะครับ อันนี้ดีครับไม่รั่วครับ เยี่ยมเลย มาดูใกล้ๆนะครับ ตัวน้ำ กำลัง ไหลอยู่นะครับ ก็ เรียบร้อยดีครับ เป็นอันเสร็จสิ้น ขอบคุณครับ